ครับ วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการ ใส่ปก YouTube นะครับ ปก YouTube เป็นส่วนสำคัญส่วนประกอบส่วนสำคัญหนึ่งของการทำ YouTube นะครับ เราทำปก YouTube สวยงาม แล้วใส่ไว้ มีชื่อเรื่อง มีคำบรรยายอยู่ที่หน้าปก ก็เป็นการเชิญชวนให้คนเข้ามาดู YouTube เราได้ครับ เพราะนั้นเราจะใส่ทำการใส่ปกง่ายๆครับ ภายใน 5 นาทีเราก็ทำได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาตามชมครับ เราก็จะมาดูวิธีการใส่ปกนะครับนะ ดูจาก <coughs> มือถือนะครับ เปลี่ยนภาพหน้าปกในจอมือถือนะครับ จะเปลี่ยนหรือจะใส่ใหม่ก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ เข้าไปที่ YouTube Studio ครับ ตัวนี้คือ YouTube นะครับ ตัวนี้คือ YouTube Studio นะครับ เราเข้าไปที่ YouTube Studio นะครับ นะ มานั่งโหลดอีกนะครับ ครับเข้า YouTube Studio เรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่วิดีโอนะครับ สมมติเราจะเปลี่ยนปกอันนี้แล้วกันนะครับ อันที่สองนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนก็ใส่แล้วเปลี่ยนเหมือนกันนะครับ กดเข้าไปครับ กดเข้าไปปุ๊บนะครับ ก็ดูที่ ตรงนี้นะครับ เป็นรูปดินสอเห็นไหมครับ กดที่ดินสอนะครับ กดดินสอนี่มันจะเปลี่ยนแปลงได้หมดเลยนะครับ เปลี่ยนอันนี้ก็ได้ครับ เปลี่ยน พิมพ์ใหม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเราจะใส่ปกนะครับ กดที่ดินสอแล้วกดที่ดินสอตรงรูปภาพตรงนี้อีกทีนะครับ มันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วกดตรงที่เขียนว่าเปลี่ยนนะครับนะหรือถ้าไม่เปลี่ยนก็ใส่ใหม่ก็กดอันเดียวครับคืออันแรกครับ ก็จะขึ้นรูปมาให้เราเปลี่ยนนะครับ สมมุติว่าผมหารูปนะครับ สมมติผมเอารูปนี้นะครับ รูปพญานาคนี้นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ มันขึ้นมาเสร็จเราก็เลือกนะครับ เลือกเสร็จแล้วก็กดบันทึกนะครับ บันทึกเสร็จนี่ก็เรียบร้อยแล้วครับ เรียบร้อยปุ๊บเรากลับมาเห็นไหมครับ อันนี้ก็เปลี่ยนปกเป็นรูปพญานาคเรียบร้อยเห็นไหมครับ มันก็จะไปโชว์อยู่หน้าปกนะครับ ก็ทำตามนี้นะครับ วิธีการใส่ปกนะครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเราจะมาบอกวิธีการทำปกแล้วก็ด้วย KineMaster นะครับ